สบ,สบายดีดดตอนค่ำเด้อ,อทุกคนบ้านนี่ขตแหกปากิมันบรรยากาศพูดี๋ยวฮอดบ้านเฮ็ดบ,บ้านตัวเองใ่ไบรรยากาศดีแฮงมื้อนี้เฮาบ่ได้อยู่เฮือนเด้อเนาะเฮาออกมาแต่บ้านเฮาเปลี่ยนบ่อนอยู่บ่อนนอนเปลี่ยนสถานที่เฮามาหลินเฮาขามมาสานุมานแล้วก็บ่ได้กลับเลยพี่น้องพเพราะเฮานอนผีคืน2คืนนี่แหละเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปสายพเพราะเฮามาบ่อนพัก พังเบิงมืออื่นมาสิพากันลงไปแกงคันสูงตั้งใจก็ว่าสิมาซื้อของอยู่ตลาดนี่แหละเลยเลก,ก็มาแบบส่วนเอื่อยแล้วมนตกละกกรรมล่ะาะถือว่ามาพักมาโภนมาพี่น้องเอ้ยมากินมามา่ามาพังเซียงกับโก, <laughs> โกนี่หอดกับโก <laughs> บรรยากาศดีนะ เป็นธรรมศาสตร์แฮงพังจากกับโกเนี่ยพุ่นัดกันจกงามได้่บเมนมือเศร้าฝนบอชูมือเศร้าจกเชฟอกันมันเบิดมือซะซื่อ,อเดี๋ยวเซ่เบิ่งบรรยากาศหอมๆเลยทุกคนนทั้ทงหนาไปมันก็สิเป็นของอันนี้คือแม่น้ำคงแถวขามมาเนาะอันนี้ก็สิเป็นดอนบังอยู่หน่อยหนึ่งตอนนี้ตะเวนกำลังตกดินอากาศกำลังเรื่มเย็นแล้วแต่ว่าน่ะฮเราขึ้นมากินมะม่ายชิวๆ จะมันเป็นคนเลยจากสงฮะเบิ่ง,งบรรยากาศทางนี้แบบดีเลยแต่ว่ายายอันเจ้าของรีงสอร์ทในเราให้อันนั้นได้ถ่ายได้เด้เอคลิปฮะระบกแล้วเนาะเราถามสุมเฮาตั้งแต่คลิปแรกทุกคนคือสได้งินแล้ว บอนผักอยู่ชานุมานมันกะโบข่อยอันนั้นดอกทุกคนเฮา,า,าหาเฮาเลาะเบิ่งแล้วก่อนเฮาสิมาพักอยู่นี่นะอีกบ่อนหนึ่งกะยูเทงกะไก่หั่นอาหารคือกันแล้วกะยูเทงอีกกะไก่เฮาก็เลยเลือกบ่อนนี้มันด้วยความที่แบบว่ามันบ่แม่นบ้านเฮาก็สิแปลกหูแปลกตาไปจักหน่อยแล้วก็อยู่นี่มันก็บ,บ่ได้อันะนั้นเนาะพอมันติดโขงมัน ก็ห่างจากกันทางดำหน่อยหนึ่งขี่ข้าเมเขี่รถไปนะบ่กหอดสิบนาทีดอกกระหอดแป๊บเดียวรายวันพักเถอะเข้าใจแล้วค่ะของเข้าใจดูแลแต่เขาินเลยไร้วนะันรายวันก็เข้านอนสองคืนแด่กระจายไปนั่นแต่ขันชัวข้าวก็น่าจ,จะอีกราคาหนึ่งก็น่าจ,จะสองหนยกัวสามหนยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้รายวันของครู่นะเขากับ พอเฮานะเศ้านะครับเจ้าขึ้นหอรอหัสลอยแต่เฮาจองจองไปซองหองก็คือพันแปดหงตัวห้องเดียวนะ400่ะสี่ร้อยเด้ซมื่นกับแปดร้อยซองมืน,นอมันมันก็โอเคนะพรมันเฮาอยู่วัวนเออยู่อยู่ขั้คืออยู่ทั้งเว้นทั้งลางคืนเลยอ่ะล้วก็เลยคิดจริงๆแล้วสุดท้าวมันก็ต้ อาจจะซองรวยกลัวค่ะว่าซองลอยสามอยนี่แหละแต่วันนี้เขาอยู่แบบมือซองมือดิก็ห้องก็ห้องนำห้องแอร์นะทุกคนนั่งชิวๆโอ้ยแต่ว่าเสียดายนะแต่ก่อนเราอาจจะเหตุหารอาหารนำแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราปิดเป็นครัวในนี้ห้องบบค่อยวางเด็กก็มีคนมาผักตลอด หน้านะเพื่อนซื้อมาหมามาแต่ว่าเ้าหาบริืัทเฮาซื้อขนมกับโยเกิร์ตเข้ามาแต่เราบอกว่าเขาหาสั่งได้นะสั่งให้เราสั่งให้ไดดเนาะเรา,าสิแต่ <S <S เฮาสื้อ,อ,อยู่หนึ่งสองสามี่ห้าเจ็ดม่สิบหลังบอกสิบกว่าตุ๊บสิบกว่าหอ้องเป็นอ,นอ,อ,นอันหนะักภัอันหนันมันเนาะ อากาศกำลังเย็ยนเลยยิ้มโค้งนี่คามีคาเฟ่คือสีขากไปอีกแบบหนึ่งพักพ่อนยนใจนะจ๊ะสงบจิตสงค <laughs> สบครําเสบกินมามาสือ่อกเสบอยู่พี่นะ,ะ,ะนี่แต่ก่อนเราหน่จะเห็ดหัหารอาหารในทางลง แม่น้ำของพี่น้องต้กี้นะว่าซี้วนกันลงไปเคมมาลาดพุนไดแต่ว่าแต่บ้านซ้อนลงเคมมาลาดนะโดยความที่แบบว่าทางมันเปียวแล้วมันกะไกลเนาะเน้นซุ้มเฮานะพักตุบนันแล้วก็เลยชวนกันมาหนีอยู่หนีนะมันไกลเฮาหากแค่แมนอยู่เคมมาลาดนะมันจะแบบเพราะมันชีเป็นเมืองเลยได้ขึ้นไปค่ะเนาะมันก็สีมีบนนางลินอีกฝั่งหนึ่งก็คือสิอยู่ประมาณนี้ทุกคนเนาะ มันหิวใจอเลเนาะมันฮิตใจนะแม่มันหิวใจได้ไหมพี่โอ้ยคืนหนึ่งจ้าเราเปลี่ยนไปอะไรกันได้ชาเทียบเป็นเมืองก่อนเนี่ยเขาคิดว่าเจ้าคือสิบโมานนะมัม้งเราคือสิบปอยปรยิยังเลยนี่นะเราเงียบสงบได้เราก็ซื้อ,อ มาหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วคิดบบเปะเดยคิดว่ามามันต้องเป็นอะไรเป็นนั้นเฮาเลยลคิดบอกตัวมามันก็อาจจะบป็นเอียงแล้วเป็ไป่ายโัยพงศ์คิดดูนะแต่หากมา,<อ>าคิดประมาณนี้มากแล้วก็เฮานะคิดบอก,บอกว่ามันสิเป็นเอวไดเพราะวะ่าหนึ่งคือเฮาบ่เคยมานอนไงพรปกติก็คือพากันขับมาตลาดแล้วก็กลับเมืองสิล่ะเนาะแล้วลก็เลยแบบเออโบหัวมันสิเป็นเอวไดเอียงแต่กลับมา แต่มันก็เป็นแบบนี้ก็โอเคก็ไม่ได้พิจิพราะอหวังเอาบริมีรถไม่มีรถส่วนตัวมันโบนเมนบ้านเฮาขนาดนั้นเอาเบาเองไงโบนเมนบ้านเฮากระจ่างหรือเฮาบ่งหัวเอียงยุไซคือเอียงก็พอก็คิดว่าขับไปหันไปอีกเพิมีแต่เมารถแค่นั้นแมนก็มีแต่จะถ้าสมมองอื่นเฮาสิลงแกงขันสูงก็เฮากระจ่างรถอันนั้นไปเนาะ ก็คือให้อันเจ้าของรีสอร์ทเราชีโทรหารถให้เราตอนนี้ชุมเฮา้าถือว่าพักผ่อนแล้วก็น่างงๆแถวนี้เลยเอ้ยลงหองกอนพี่น้องหอนหอนไปหาอาบน้ำดีกว่าเฮาเศราซองหองเฮาเศาหองนี้เนาะมันชีเป็นห้องเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดความจริงอันนี้เศ้าไว้ให้หมูหองหนึ่งแต่ว่าพูซิมาน่ะยังทันได้หอดซ้ั ห้องเบอร์เจ็ดมันเป็นเตียงคู่เราอยู่น่วกันเนาะกับหน้ามะลาแต่ว่าเราใหญ่ค่ายนี้ซัอนแล้วเพิ่นไปอยู่ห้องนั้นนี่บรรยากาศหอมๆสิประมานเรามีต้นลินจีนำทุกคนอุ้ยเรากำลังตัดเลยหู้ทา้งหนาวมากที่เดี๋ยนี้ทางหนาวร,รีสอร์ท มาหนาลิ้นจีซุกอดีเลยเ<ม>บิร์กเอ่ยเรากำลังเก็บลิ้นจีว้าวก็ว้าเธอซ่อน้ากระชิเคยเห็นต้นลิ้นจีมันเป็นแบบนี้พออยู่บ้านทฮามันบไร้มี <c oughs> มันบไร้มีคนปลูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดินมันโบงามันบไร้เป็นได้เนาะห <c oughs> นาันซนุกอดีเลยอันนี้มีต้นเดียวบอกเลย ต้นเดี๋ยวทางหน้าบ้านเอ้ยเราเป็นแม่บ้านอยู่นี่เนาะถ่ายได้อีกจ้าแล้วตอนนี้กำลังตกโป่งเลยโอ้โอนี่บนภักบ้านเคียงของชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ มันมีอีกบ่อนหนึ่งในเทิงค่ะซึ่งเราลองขี่รถตุกๆไปแล้วแต่าทางหลังก็เป็นป่าแต่ว่าข้าเจ้าปิดโบเห็นผู้เจ้าเนาะก็เลยได้มาอยู่บ่อนนี้นี่แต่หนีลงไปบ่อนอันนั้นตลาดกับขี่รถประมาณสิบนาทีกับหอดเนาะแต่ว่าอันนี้มันซือยู่ริมโค้งเลยนี่บบข้อเต็มแล้วบ่แคบม้กนี่เสียงเซลลเซลลยังมีแต่หอกับหน้าเงียบสง,งบสุข แต่ว่าค่ำๆอากาศมันก็เริ่มเย็นนะป้าเก่งอีกทีแล้วก็เข้าใจปีนแทนนางงามมันในหน้อยเองเนียเอามาละนี่อันนี้คือกินได้ตามฤดูกาลเนาะเราบอกโหอันนี้ริมจีเอ้ยและวะ้ววั เราเก็บลงมาเป็นกระต่ายเลยอันนี้เราให้กินได้นะทุกคนเ,ออเราบริการกินได้ตามฤดูกาลทุกแต่วอันนี้ยังก็กินได้เลยเด็ดโอ้สะอ่อนเด็บ้านฟอนเคยมีแต่หมักแนวสักที่น่นีเดี๋ยวสีลองซีมก่อนเดี๋ยว<ฮ>เรากะเมืองราเว้เนี่เด็กเลยแม่บ้านเรามาเป็นมืม่นมาเราเป็นอ,อสอมอ อ,อสอมอคืออย่างแล้วมาช่วยกอเราก็มาเหดเวียกยนี่เลิเลกงานทำอไปเลิกเราเป็นอ,อสอมอเมื่ออื่นแล้วสิไปตรวจแบบใครจะเป็นใครเลือกออกอยังคะนะอยู่หน้าวัดผู้ช่วยผู้ช่วยหรอผู้ช่วยพยาบาลแบบนี้อ,อสอมอผู้ช่วยหมูบ่บ <c oughs> ้านงาดีแม่น ซัอนบุกหูเลยรู้ก่นไปรด้วหูกระเม็นบอกคอยนี่เด้วช่วยหมู่บ้านช่วยช่างคมนี่อยู่อยู่หน่าวัดแล้วว่ะหมื่นพระเจ้าริญบ้านเฮ้าเนื้คือบ้านเฮากับพวกกลองร้อนกลองแรนนั่นเองแม่นบอกเจ้านะพวกกลองร้อนบบเม่นบบเม่นเทศประจําป์แถวสาราบบหรือเอียงบุงตัวเขาไปตรวจย้ำเขาไปตรวจฮนะบแจักย่องเอียงวะ เราสิไปตรวจเผื่อว่าพวกใครเดือดออกยังอยู่ในอวัตนี้เลยนั่นนี่อย่าอื่นหมู่เราสิมาแล้วว่ะอันนี้ผลไมไมือาหารการกินของเฮาเดิมมันนี่ลดหุ่นไปในโตาะก็มีเสียงจากระจันห้อง้ามาสะอเงียบสงบคักวขักใช้เราอยู่กลางอ้าน อยู่ริมโค้งทางหลังนะเป็นปลาแบบเป็นปลาเป็นบรรยากาศมันเป็นที่นกเจ้าขงทำมีคนออกมาออกกับร่างกายได้ไตัวหอยยากออกไปเนจะ้าบ้านนี้ก็คนเต็มอยู่ก็มีเหยดเห็ดยังเห็ดแบบประมาณนักศึกษามาเห็ดบทสอบนั้นนี่ขอเขาเอื่อนแบบยังดีล่ะเรียกบานการเฮือนหาทุกคนเนาะ พักเบียผักผ่อนชวนเฮาก็ผักผ่อนอันนี้ซื้อมาเจเม,มาสาวนนี้ซื้อในบิ๊กซีโอเคแะทุกคนเนะาะเมเรียงกับเขาให้เฮานอนรับฟันดีเด้อเบอร์เจ็ดกับบวหกเดลิกของไปละจ้าสบายดีหมูกับวันนี้มาจอยมาอื่นบริบงในตตระยังบ่ ห้องนอนก็นสิประมาณนี้นะทุกคนเป็นต่อยู่นะน,นี่อันนี้ห้องเตียงคู่เพราะว่าจะอยู่กันสองคน